ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 16 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าได้แสวงพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพระเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพระเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพระเจ้า เขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบาน เพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอาย คนจนคนนี้ร้องทูล และพระเจ้าทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 105 ข้อ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงแสวงหาพระเจ้า และพระกำลังของพระองค์ แสวงพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไป และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 3 ที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงความเมตตา พระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในการทุกข์ยากทั้งสิ้นของเรา เพื่อเราจะสามารถชูใจคนเหล่านั้นที่มีความทุกข์ยากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยความชูใจ ซึ่งตัวเราเองได้รับจากพระเจ้า อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงหันมาหาเราเสมอ เมื่อเจ้าต้องการความช่วยเหลือ การปลอบประโลม และมิตรภาพ เพราะเราอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ดังนั้น แค่เจ้าหันมามองเราเพียงชั่วพริบตา ก็สามารถเชื่อมต่อเจ้าไว้กับเราได้ แล้วความช่วยเหลือจากเราก็จะไปถึงเจ้าในทันที การตระหนักว่าเจ้าต้องการเราไม่ว่าในเรื่องเล็กหรือใหญ่เพียงใดจะทำให้จิตวิญญาณของเจ้าชื่นบาน ลูกเอ๋ย เรารักที่จะโอบกอดเจ้าไว้ในอ้อมแขนของเราเมื่อเจ้าต้องการการปลอบโยน เราไม่เพียงมอบการหนุนใจให้แก่เจ้าเท่านั้น แต่เรายังมอบกำลังให้แก่เจ้าเพื่อที่เจ้าจะสามารถหนุนใจคนอื่นๆได้ด้วย เมื่อเจ้าส่งต่อพระพรและคำปลอบโยนของเราไปสู่ผู้อื่น เจ้าเองก็จะได้รับพระพรด้วยเช่นกัน มิตรภาพของเราที่มีให้แก่เจ้าเสมอนั้น คือพระพรอันพิเศษสุดของผู้ที่ได้รับความรอด ไม่ว่าเจ้าจะเคยสูญเสียสิ่งใดมามากมายในชีวิต แต่จะไม่มีสิ่งใดเลยที่จะพรากของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้ของเราไปจากเจ้าได้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ได้สัมผัส ในความรักที่ห่วงใย ลูกขอ อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ รับการเยียวยา หัวใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ โดยอำนาจองค์พระวิญญาณ